ตึงแต่ว่าสมมุติไม่ความว่าร้อยมากๆลำแต่ ลำแก่ๆไปบางโลเลย ใจมุงลังกา หรือว่าตำขวากตำโลงหมาย มันมา อันนี้ปัญหาเนื้อนี่มันเป็นอะไรอย่างออกปัญหาเนื้อมันใจง่าย นี่คือรู้สึกได้แกตาทุกคนวันช่วยชวนเมียแต่ว่าแต่อันนี้ มึงบอกตีนี้กูใจลงเองแต่กูยังไปออกจากความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรปีอะไรก็ปี ปี แสดงว่าที่กูไปกินน้ำจ้ากูเจ้าอะไรว่าคนจีนนั่นแกนี่นะ คอยคนจีนนั้นกู น้อยแต่กูปี คนเหลืองกัน กูปีนุ่มดาบจ้า วันมันตัดปนันนะแก ร้อยกว่าพ่อมึงไปโยกผังเนื้อไปโยนั่นไหมครับกูไปโยนั่น ไปโยรู้หมดกินว่าปัจจ้าเนื้อปัจจ้าเน้นนี่ รอยมึงไปโยน้อยกูไปโยจังหวัดไอ้กูมาจุ่มไปรักไกลวัด รอยกี่แผลเจือคนเหลือง แผลไม่ใช่แผลเจือเลยน่ากล้าว่ามีไก่วัด2,900จริงเกี่ยว น่ากลัวว่าป้าเป็นอะไรไก่วัด2,900กูน่ากลัวกูใจน่ากลัวอันนั้นไม่อยู่นี่ มึงรู้แล้วว่าโตไก่วัด2,900มา2,500นี่กูว่าเดี๋ยวที่รอยนู่น มันกว้างมากกูเล่นอย่างไร นี่กูยืม2,900นะแต่กูว่าเดี๋ยว กูเล่นหลักไก่วัดกันเด้ คือมันมีได้ไหมว่าป้า ให้ลำการดีตายโอ้งไงได้ หันกับแม่กูรบกันไม่จะได้กันตี คอยให้โตเพื่อเปรตไปจะวิจารณ์สู้เน้นมันจะวิจารณ์เตี้ยกูจงเสริม แต่แม่มึงทำมันเป็นตัวอย่างให้กับประชาชน แม่ต้องให้แกใกล้ของว่าป้ามันเลือกแกไก่โค้งกูแม่ต้องไก่โค้งนี่ไก่ดีว่าเพื่อน กูเลยนุกที่ตายไก่โค้งกู แกไก่แบบขึ้นกับเลยกับประชาชนมึงเล็กถูกหรือมั้งแม่ต้องก็ไก่กล้วยตอดแต่แกร้อยของแกไก่แบบไม่กี่จิตไก่ไม่กี่จิตเพื่อกล้วยตอดนั้นรถยอดชูนั้น มึงแรกกูไปเจอลูกมอนั่นแก20 บาทเดี๋ยวนี้ไม่จ่ายได้100 เม็ด กูไปเจอกล้วยแก๊กแม่ต้อง20 บาทนี่ได้เป็นหมื่นเม็ด ต้องแม่มึงตอดกันกล้วยเตือนนะเพื่อน จะแม่ต้องเสริมจุนกู มันมาเป็น
ไปล่วง หวัดดีน้อง จะดูเกี่ยวกับอะไร การงานการเงินความรักเดี๋ยวหมอจะไล่เวทมนต์คาถานะน้องนะ เวียน ไป จะกล่าวขอหมอเคยนี่ไกลเมืองหลวง สำนักนี้คนแน่นห่วง มาดูดวงกันเถิดหนอ นายหนังอีตายแล้วโบนาลงไม่อำ ไม่ไหวเว้ย สำนักนี้เป็นสำนักโหรหลวงดูดวงชะตา ใครจะมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์มาดูที่นี่แล้วรับรองแม่นโป๊ก โป๊ก โป๊ก สถานที่อย่างนี้แหละ
ไปโห กรุงเทพฯ หลายปี ดวงเราไม่ดีเท่าใด ไม่รู้จะรวยกับเขาเท่าใด เงินก็ไม่ได้เก็บ มาอยู่ร้านเย็บผ้า มาตัดกางเกง
ไอ้มาไหนไปไหนธุระไรลง
หมออะไรดังมันหัวยากน้ำมัน
มาไหนไปไหน พันพรือได้มาถึงสำนักนี้หรอ
ผมมาแลหมอครับ
แลแล้วกูยืน